ก็โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ จริงเรา บอกว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลรักษาเด็กๆนะคะแต่วันนี้เราบอกว่าเรื่องของสุขภาพของเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแค่การรักษา แต่พูดเป็นเรื่องของการป้องกันการส่งเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็การดูแลเด็กเนี่ยเขาคงไม่ได้เริ่มแค่ในโรงพยาบาลเรามองว่าถ้าเราจะให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องเริ่มด้วยนะคะว่าตั้งแต่ ดูแลตั้งแต่แรกเกิดนะคะดูแลในทุกๆเรื่องของเขาเรื่องผิวก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าเนี่ยเด็กเนี่ยมีเรื่องของภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเนื่องจากมลภาวะเรื่องสารเคมีเรื่องอะไรต่างๆ โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชนะคะเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะอยากจะเข้าไปเนี่ยนะคะช่วยร่วมได้ดูแลเด็กๆนะคะเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่เรื่องของการดูแลผิวที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่านะคะบอกว่าผิวลูกเนี่ยคือผิวแรกของชีวิตถ้าเราดูแลได้อย่างดีเนี่ยนะคะจะทำให้เนี่ยปัญหาเนี่ยนะคะไม่ว่าเรื่องของผื่นเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆมันก็จะลดลงเพราะมองดูว่าบางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่จริงๆมันมีผลนะคะเรื่องนี้มันมีผลยิ่งใหญ่เนี่ยได้นะคะเพราะมันมีผลทางด้านเรื่องของเนี่ยนะคะต่อเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของการพัฒนาการเนี่ยเด็กได้ก็เลยเป็นที่มานะคะในเรื่องของการ พัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้โดยทีมนะคะบอกว่าผู้ที่คิดค้นเนี่ยนะคะก็คือ ผู้ที่สร้างสรรค์อันนี้ขึ้นมาก็คือทีมแพทย์ภูมิแพ้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันแล้วก็เรื่องของทางด้านผิวหนังค่ะเดียวกันต้องบอกว่านะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรานำวิทยาศาสตร์นะคะมาผสมผสานนะคะกับเรื่องของความรักความ เอาใจใส่ของพ่อแม่นะคะเราเชื่อว่านะคะว่าถ้าเราช่วยดูแลนะคะเด็กให้ดีทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจเนี่ยเด็กเขาก็จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปนะคะมีสุขภาพดีที่แข็งแรงสมดังปณิธานของโรงพยาบาลนี่ว่าเราจะเนี่ยให้เด็กทุกคนเติบโตไปนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงโตไปไม่ป่วยค่ะ
อยากให้คุณหมอพูดถึงจุดเด่นของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์เรามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ค่ะผลิตภัณฑ์นะคะเราบอกว่าเราทำนะคะบอกว่าคนที่เรามองเรารู้ว่าปัญหาของเด็กเนี่ยคืออะไรงั้นคนที่ต้องบอกว่าคนที่คิดค้นนะคะก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เราใส่นะคะบอกว่ามีเรื่องของนะคะว่าสารต่างๆที่เราใช้เนี่ยเหมาะสำหรับกับเรื่องของผิวของเด็กนะคะเรื่องของ เราช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดภูมิแพ้ได้ในอนาคตนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราบอกแล้วนะคะว่าเรา การเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่เราใช้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะเดียวกันเนี่ยเราใช้บอกว่า เราบอกว่าเราตั้งใจทำให้เรื่องของความรักความอ่อนโยนให้กับลูกด้วยค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์บ้างหรือยังคะ
ครับผมลองใช้ผลิตภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งน้องบิโน่เองแล้วก็เราสองคนด้วยนะครับรู้สึกว่าดีมากอ่อนโยนมากเพราะจริงๆแล้วน้องก็ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วซึ่งเด็กก็คือผิว sensitive อยู่แล้วนะก็ต้องเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็อ่อนโยนกับเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วในท้องตลาดมีมากมายแต่ว่าแบมในฐานะ ผู้บริโภคหรือเป็นคุณพ่อของผู้บริโภคนะครับก็คือสิ่ง ที่สบายใจแล้วก็อุ่นใจก็คือ พัฒนาโดยโรงพยาบาลนะฮะซึ่งเราไว้ใจอยู่แล้วแล้วเราก็มั่นใจเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับน้องครับผม
แล้วในส่วนผสมของผลิตภัณฑ์หลักๆอะค่ะตัวที่มันมี ผลดีต่อเด็กเนี่ยค่ะคืออะไรบ้างอะคะ
อันนี้เดี๋ยว
ต้องเป็นทีมแพทย์พัฒนา
<laughs> ทีมแพทย์ดีกว่าไหมคะค่ะทีมแพทย์ดีกว่าค่ะ ค่ะอันนี้เป็น concept ในฐานะผู้บริหารในการ concept นะคะเราก็บอกว่าในฐานะที่เราว่าเราเป็นโรงพยาบาลเราคงไม่ได้ทำในเรื่องของแค่การรักษาเราอยากได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของเด็กๆด้วยนะคะเราอยากจะให้เนี่ยนะว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่ดูแลเด็กๆทำให้เด็กๆเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นไปแข็งแรงในอนาคตค่ะก็คือ concept ของโรงพยาบาลค่ะ
มีวางจำหน่ายทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้ค่ะใช้ได้
ใช่เลยครับมีวางจำหน่ายครับ
ค่ะ มีวางจำหน่ายทั่วไปค่ะ
การต่อยอดหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
การ
วันนี้นะคะเราต้องบอกว่าวันนี้เราเริ่มนะคะเราเริ่มเข้ามานะคะในการที่จะดูแลเรามีผลิตภัณฑ์ในการที่จะดูแลเด็กๆนะคะเราเริ่มด้วยผลิตภัณฑ์เราคิดว่าถ้าอนาคตเราก็คงต้องมองนะคะว่าเรื่องของสุขภาพเด็กเนี่ยมันมีในหลายๆด้านวันนี้เราเริ่มที่เรื่องของผิวนะคะเรื่องของผิวมันก็จะมีเรื่องของการต่อยอดเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะเพราะเราอยากจะเป็นบอกว่าเราอยากจะเข้าไปมีส่วนนะคะบอกว่าใน ระบบหรือในการเป็นส่วนหนึ่ง ในการดูแลเด็กๆจริงๆนะคะเราอยากเป็น เพื่อนที่เหมือนกับมีอะไรให้คิดถึงเรานะคะเรื่องของเด็กให้คิดถึงโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชค่ะ ค่ะ ค่ะลูกประชา